เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันพุธที่ 5 กุมภาพันธ์ 2025 หัวข้อ ท่านเป็นพยานหรือไม่ ข้อพระคำหลัก มัทธิว บทที่ 5 ข้อที่ 16 16 ทำนองเดียวกันพวกท่านจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวง เพื่อว่าเมื่อเขาทั้งหลายได้เห็นความดีที่ท่านทำ พวกเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ อ่านพระคัมภีร์ มาระโก บทที่ 16 ข้อที่ 15 ถึง 18 15 พระองค์ตรัสสั่งพวกสาวกว่า พวกท่านจงออกไปทั่วโลก ประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคน 16 ใครเชื่อและรับบัพติศมาก็จะรอด แต่ใครไม่เชื่อจะต้องถูกลงโทษ 17 มีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญเหล่านี้จะเกิดขึ้นที่นั้น คือพวกเขาจะขับผีออกโดยนามของเรา พวกเขาจะพูดภาษาแปลกๆ 18 พวกเขาจะจับงูได้ด้วยมือเปล่า ถ้าพวกเขากินยาพิษใดๆ มันจะไม่ทำอันตรายแก่พวกเขา และพวกเขาจะวางมือบนคนเจ็บคนป่วย แล้วคนเหล่านั้นจะหายโรค เนื้อหา พระเยซูคริสต์ตรัสว่าพระบัญญัติของพระเจ้าทั้งหมดสามารถสรุปได้เป็นสองประการ ประการแรก คุณต้องรักพระเจ้าด้วยสุดหัวใจ สุดจิต และสุดความคิด และประการที่สอง คุณต้องรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง มัทธิว บทที่ 22 ข้อที่ 37 ถึง 40 37 พระเยซูทรงตอบเขาว่า จงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่านด้วยสุดใจของท่านด้วยสุดจิตของท่าน และด้วยสุดความคิดของท่าน 38 นั่นแหละเป็นพระบัญญัติข้อสำคัญอันดับแรก 39 ข้อที่สองก็เหมือนกัน คือ จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง 40 ธรรมบัญญัติและคำของผู้เผยพระวจนะทั้งหมด ก็ขึ้นอยู่กับพระบัญญัติสองข้อนี้ การพูดว่าท่านรักพระเจ้าด้วยปากของท่านนั้นเป็นเรื่องง่าย แต่สิ่งที่จะแสดงความรักของท่านที่มีต่อพระเจ้าอย่างแท้จริงก็คือการเชื่อฟังพระบัญญัติของพระองค์ทั้งหมด ในทำนองเดียวกัน ท่านไม่สามารถพูดว่าท่านรักเพื่อนบ้านของท่านได้โดยไม่แสดงออกมาในการกระทำของท่าน ท่านต้องรักพระเจ้าหรือเกลียดพระองค์ ไม่มีจุดกึ่งกลาง หากท่านรักพระองค์ ท่านจะต้องรักเพื่อนบ้านของท่านและบอกพวกเขาเกี่ยวกับทุกสิ่งที่ท่านรู้เกี่ยวกับพระเยซู จากการอ่านพระคัมภีร์ในวันนี้ คริสเตียนทุกคนได้รับมอบหมายให้ประกาศพระกิตติคุณแก่ทุกประเทศ ดังนั้น หากท่านรักพระเจ้าและเพื่อนบ้านของท่านอย่างแท้จริง ท่านจะไม่ลังเลที่จะบอกเล่าเกี่ยวกับพระเยซูให้พวกเขาฟัง จงจำไว้เสมอว่าวันนี้ ท่านได้รับประโยชน์จากการเป็นลูกของพระเจ้า เพราะมีคนบอกท่านเกี่ยวกับพระเยซู ทำไมเราไม่แสดงความรักนี้ต่อผู้อื่นบ้างล่ะ การไตร่ตรอง ครั้งสุดท้ายที่ท่านบอกใครเกี่ยวกับพระเยซูคืออะไร?